บริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชนชวนเที่ยวตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบห้า ณ ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่น พบกับกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการโชห่วยและความบันเทิงแบบจัดเต็ม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด แดนเนรมิต เนรมิตทุกสิ่งเป็นจริงเพื่อโชห่วย เป็นรูปแบบใหม่ของตลาดนัดโชห่วยที่ให้มากกว่าความคุ้มค่า เพราะนอกจากจะยกทัพสินค้าราคาพิเศษและโปรโมชั่นมากมายแล้ว ภายในงานยังอัดแน่นด้วยสาระความรู้และกิจกรรมความสนุกให้ทุกคนได้เพลิดเพลินมากยิ่งขึ้น โดยตลาดนัดโชห่วยครั้งที่ สิบห้า นี้เต็มไปด้วยกิจกรรมมากมาย อาทิพาวิเลียนมิตรแท้โชห่วย การจำลองตัวอย่างร้านค้ามิตรแท้โชห่วย หรือจะเป็นพาวิเลียนแมคโครโปร แนะนำจุดเด่นของแมคโครโปรและสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกมิตรแท้โชห่วย รวมถึงพาวิเลียนมีตติ้งพอยต์ จุดแลนด์มาร์คสุดยิ่งใหญ่ที่แปลงโฉมลานจอดรถเป็นสวนสนุก อัดแน่นไปด้วยกิจกรรมความบันเทิงที่สอดแทรกสาระความรู้ในการบริหารร้านโชห่วยสู่ความสำเร็จ